สมเด็จพระปรมิน
บรรเทาด้วยน้ำพระทัย
ทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ชุบชีวิตให้สดทุกลำเค็ญ โชคดีที่เกิดมา ดีกันทุกคน ดังร่มไม้บังแดดฝน ดิน ความแห้งแล้งสูญสิ้นจะทำแต่สิ่งดีงามตามรอยเท้าของ
ร่มเย็นใต้เงาขององค์ภูมิ
ไม่ต้องเอ่ยถาม หาคำมาอธิบาย ดังร่มไม้บังแดดฝน ทุกทนช่วยบรรเทา ลูกชาวกาฬสินธุ์ พ่อไป